สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าชมพาชมต้นมะม่วงบ้านป้าชมนะคะ ดกมากเลยค่ะ จนกิ่งจะหักมันนะคะ หลายลูกมากเลยนะคะ ณสวนบ้านป้าชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์กดถูกใจให้ป้าชมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ